ตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อพี่ปา
ชื่อพี่ปาลินอ่ะ
ชื่อพี่ปา
ชื่อพี่ปา ตัวนี้สีอะไร
สีแดงแดง
สีแดงหรือสีส้ม
แว่ สีแดง
สีแดงนะ
สีแดงเป็นสีขาว
อืม สีเออ
ไม่
แล้วบ่อ บ่อปลามันสีอะไร
สีไถ
บ่อ ไม่ ตัวบ่อมันอะ ตัวถังใส่น้ำ
ยู
เออ
เกงที่เปียกหมดเลย
ก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่ใส่กระปลาปลามันดิ้น ปลาแบบไทยน้ำมันดิ้นอ่ะ
อืม เหรอ
ไอ้ มา มันจะเต็มแล้วอ่ะ
ตัวนี้เป็นโคฮากุ เพศเมีย จากฟาร์มโทราโซ ห้าสิบห้าเซน